หยุดมือหนึ่งวงใหญ่ก็เลยมานอนบ้านมาให้กำลังใจยาย มีความรู้สึก อบอุ่นหลายๆเพราะว่าเบิ่งพี่น้องผ้าเข่าบักใหญ่เลย นะครับ
แซ่บพ่อ
นี่ยังกินกำลังกินข้าวแลงครับกินข้าวเด็กจังหน่อยมื้อนี้ยาย ก็นอนเหมิดมือครับ
ที่ปิ้งปลาเค็งใหญ่
เออ
ตำบักทั่ว
เออตำบักตัว
ตำบักแตง ปลาทอด
ครับ
น้ำเส้นค่ะ
แม่แตนอันนั้นยาย แม่เมฆ แม่นิม นาปีก นาทิพย์นี่ <laughs>
คนไม่กินเลยนะ
นอกนั้นมีแต่เลข00
หลาย
หน้าบันคำเลี้ยงกับมาครับ
บางลูกขึ้น
นากาครับ นานาย เฝ้ายายอยู่ ซุ่มกินเข่าก็กินซุ่มเฝ้าก็เฝ้า ป้าพี่น้องผมบ่ได้มานอนบ้านเป็นกินใส่งานแล้วก็ ตั้งแต่ ไปอยู่ขอนแก่นนี่เนาะได้มานอนแต่ยามเย็นเทิงก็เฮ็ดงานล่ะ
เจ้าเรื่องเมียเจ้า
ปลาไผ่ บ่กินข้าวแลงติปลาไผ่
กินแล้ว
กินแต่ผลไม้ติ
กินผลไม้ก่อน เพิ่นว่าสิมากินผลไม้มื้อนี้เขาไปตลาด
ขายบางคำเลี้ยงหลาย
มีลาดหนาอยู่ถ้วยหนึงก็ผู้ใดสิกิน แล้วผมดีเดี๋ยวจะมาสั่งมาให้ ผู้เฒ่าซื้อ
ใช่มัน เออจะก็เปี้ยงไปเอง
ทำมาให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่ากินตั้งแต่
เออผู้เฒ่าไปกินตำบักแตงคือเขา บ่มีขาตั้งกล้องเดี๋ยวถามอีกนิด ไป ยายหูจักบ่คนเบิ่งอยู่เท่าใดนี่ เอา <laughs> ยายสายน้องสาวยายสวยครับ
มาเด้อกินข้าว
แม่หูจักบ่นี่คนเบิ่งเท่าใดนี่ สาม
สวัสดี3,000 คนเด้อค่ะ มากินข้าว มีแต่แนวแซ่บแซ่บ ร้านเพิ่นสั่งมา
ปลาลัด เปลี่ยนเว้นกัน ผู้ใดคือนอดปลาลัดเพื่อเจริญศิลป์ไอเอกเราอยู่เจริญศิลป์คือเขาบ่เนี่ย อยู่ไส ถ้าอยู่นอนกันเนี่ยเอา หนองสาธารณะ
ไงพันเนี่ยวงหน่อยนี่เนี่ย
เออวงหน่อยก็เลยมาตั้งมื้อนี้ ไอ้อยู่น้ำกันก็ไอ้จุ่มมาบ่เนี่ยโรงเรียนอะไร คนละโรงเรียน